มันจะมีคู่รักนะคะที่ถึงแม้จะโดนทำร้ายแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางด้านร่างกายหรือว่าทำร้ายทางด้านจิตใจทำไมเนี่ยก็ยังรักเขาเลิกกับเขาไม่ได้นั่นมันเป็นเพราะว่าบุคคลคนนั้นนะคะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาค่ะ ซึ่งลักษณะของการพึ่งพานะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างหนึ่งก็คือพึ่งพาคนนั้นนะคะทางด้านสังคมเช่นตอนที่แต่งงานกันเนี่ยประกาศใหญ่โตเลยจัดงานใหญ่โตเลยนะคะเชิญแขกเหรื่อมาเต็มงานไปหมดเลยนะคะว่าเราเนี่ยแต่งงานกันทีนี้พอมีปัญหากันเนี่ยเราจะเลิกกันมันก็กลัวการเสียหน้านะคะไม่อยากให้คนที่มาร่วมงานแต่งหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยมาเยาะเย้ยมาพูดจาหรือว่ามาดูถูกดูสิจัดงานแต่งใหญ่โตมากเลยอยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็เลิกกันซะแล้วอยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็ทะเลาะตบตีกันนะคะเนี่ยค่ะมันก็จะมีคู่รักหลายๆคู่นะคะที่ต้องยอมทนอยู่ด้วยสถานการณ์พึ่งพาแบบนี้พึ่งพาทางด้านสังคมคือไม่อยากให้คนในสังคมเนี่ยมาซ้ำเติมมาสองค่ะพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจอันนี้ก็คือจะเจอได้นะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านสามีเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านคนเดียวเป็นเสาหลักของครอบครัวเพราะฉะนั้นไม่ว่าสามีจะให้ทำอะไรสามีจะทำอะไรภรรยาก็จะต้องยอมแล้วก็เกรงใจอย่างมากเพราะว่าเราไม่มีรายได้ไงเราไม่มีเงินเป็นของตัวเองเราจะต้องขอเงินเขาใช้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่อยากทำเราก็ต้องพึ่งพาเขาเราก็ต้องยอมเขาสามค่ะพึ่งพาเรื่องเซ็ก อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดไม่ถึงนะคะแต่มันมีจริงๆคู่สามีภรรยาหลายๆคู่ที่ลงไม้ลงมือตบตีกันกลับมาถึงบ้านสามีเมากลับมาโวยวายเอะอะตบตีพอดึกๆง้อด้วยการมีเซ็ก แค่นี้จบเลยค่ะภรรยาไม่โกรธแล้วให้อภัยอีกวันนึงก็ทำอีกแล้วก็ง้อแบบนี้อีกพอมีเซ็กเสร็จทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไอ้ที่โกรธๆเมื่อหัวค่ำหายไปแล้วค่ะมันก็จะมีคำกล่าวตลกๆนะคะที่บอกว่ายอมเจ็บตัวตอนกลางวันเพื่อรอมันในตอนกลางคืน ฟังดูมันอาจจะขำๆนะคะแต่หลายๆคู่มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะและประเด็นที่สี่คือคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง low self esteem นะคะบุคคลที่อยู่ในกลุ่มที่สี่นี้นะคะเขาจะไม่ได้พึ่งพาหรือว่าไม่ได้แคร์เรื่องต่างๆไม่ได้แคร์ไม่ได้พึ่งพาเรื่องเงินไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้านหรือว่าพึ่งพาทางสังคมแล้วก็ไม่ได้มีความต้องการเรื่องเซ็กอะไรเป็นประเด็นสำคัญแต่สิ่งที่ทำให้เขาทนอยู่กับสถานการณ์ต่างๆแบบนี้นะคะนั่นคือเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าพอรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีเขาแล้วเนี่ยฉันจะไม่เหลือใครแล้วเขาเป็นคนเดียวที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยยังมีคนชอบยังมีคนเอายังมีคุณค่าสำหรับใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่เป็นคู่ชีวิตฉันเพราะฉะนั้นฉันจะไม่เสียเขาไปฉันจะไม่ยอมเสียเขาไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับฉันทำร้ายทางด้านร่างกายจิตใจคำพูดลงไม้ลงมือ คนคนนี้ก็จะทนค่ะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่ามากพอ ไม่สามารถก้าวเดินออกไปจากตัวเขาได้ ไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนได้ ชีวิตนี้คงหาใครมาเป็นคู่ไม่ได้แล้ว เพราะตัวเองไม่มีคุณค่ามากพอ